ถัง
สวัสดีค่ะทุกคน
จะออกไปไหนนะ
ถังรอใส่บาตร
หางก็ หางก็เป็นไงงอ
ถังงอ
มันเหมือนแต่มันสูงใหญ่อะเป็นหมาตำรวจเนี่ย
เออใช่มันเหมือนหมาตำรวจไม่รู้หมาพันธุ์อะไร ไก่ก็ไปเอาเข้ามา เขา เลี้ยงมันไว้แล้วทีนี้เขาซื้อหมาพันธุ์เล็กมามันเล่นกับเขาแรงเล่นกับหมาแรงมันไม่ไหวเขาเลยหาคนเลี้ยง ไก่ก็ชอบเขาเลยเอาไว้นี่ เห็นหล่อเลย <laughs> ไปไหม อย่าไปดึงท้ายพระเหลืองพระอีกนะ ชวนเฮงชวนเฮง <laughs> ชวนเฮง เฮงไปเที่ยวกัน เฮงไปไหม เห็นไหมเห็นไหมทุกคน ชวนเฮงออกมา เฮงไปเที่ยวกันเร็ว เร็ว เฮงบอกออกไม่ได้ พ่อไม่ให้ออกพ่อยังไม่อนุญาต เฮงก็อยากออกนะ เออมาแล้ว มันรู้เลยนะว่าเฮงประตูบ้านเฮงเข้าได้สองทาง ดูปากทุกคนดูปากเฮงไง ดูปากเฮง <laughs> เฮงบอก เฮงบอกขัง ขังอยากออก เฮงไปบอกพ่อไป เฮงไปบอกพ่อ เออน่าสงสารเฮง กิจวัตรประจำวันของถังเนี่ยวันนี้หยุดไม่ได้ไปทำงาน ไปดูสิ ดูดิ อากาศดีนะทุกคนเมื่อคืนฝนตก เช้ามาอากาศก็ประมาณนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส ปล่อยละปล่อยละ พระมาแล้วดีแล้วล่ะไม่งั้นเราวิ่งคาบจีวรพระอีกโอ้โห สุดชีวิต เฮงบอกอยากออกตั้งนานแล้ว เพื่อนเขา ถังหลวงตามาแล้วถัง อ่าเฮ้ยเฮ้ยใครจะรอด เฮงเขาเป็นหมาคุณหนู <laughs> ถ้าพ่อแม่อนุญาตจะไม่ได้ออก เอ้ยยังเล่นไม่เลิก ยังเล่นไม่เลิก โอ้ยมีความสุขเหลือเกินไอ้ถังนอนกิ้งนอนเกือกสงสัยต้องอาบน้ำแล้วละมึงวันนี้ แม่มันนี่ เมิดเมิดเมิด มีแต่ดิน พอยัง ต่างคนต่างแยกย้ายเร็วไป บ้านใครบ้านมันพอของปากของคอ ป๋าเฮงกลับบ้านเถอะป๋าเฮง เล่นละบ้าไอ้ถังอะไปไปเร็วพากลับบ้าน ดูทุกคน หลังมันมีแต่ดินเต็มไปหมดเลย อืม มีแต่ดิน เฮงเฮงอยู่ข้างนอกไม่เป็นไรนะ จับไม่ได้นะเขาไม่ให้จับแต่ถ้าเข้าบ้านนี่เห่าเราหน้าดูเลย รถมารถมา ถังอย่าทำแบบนี้เฮงมันเข้าบ้านไปแล้วมันเบื่อ <laughs> เฮงมันเบื่อแล้ว ไอ้ถังไม่ให้เข้าไปเฮงเข้าบ้านไปลูกไป ถังเขาจะเข้าบ้านพอแล้วมึงอะ เร็ว เฮงเข้าบ้านแล้วไปเฮงเข้าบ้านไปลูก ถังพอ รีบเข้าบ้านเขามานี่เร็ว พอแล้วไปไปเฮงมันเหนื่อยมาแล้วไป มามาโอ้โหตายแล้ว ไอ้ถัง หมดตัวมึงมีแต่ดินมึงก็ห้ามเข้าบ้านเลยถังออกมา ออกมา ไปออกไป <laughs> เออเห็นไหมพอปิดประตูเห่าเลย ลิ้นห้อยมานี่มา เฮ้ยมันเข้าบ้านแล้วมันอาบน้ำแล้วไป ไปเถอะไป ไปเข้าบ้านแล้วเร็วพอ พอ